สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับเมืองโบราณดงละครนะครับ ตำแหน่งที่ตั้งของเมืองโบราณดงละครนะครับ เป็นเมืองโบราณสมัยทวารวดีตั้งอยู่ในเขตตำบลดงละคร อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก ห่างจากตัวจังหวัดนครนายกไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ประมาณ 5 กิโลเมตร จุดสูงสุดของเมืองอยู่ที่เนินดินทางด้านทิศตะวันออก สูงจาก ระดับน้ำทะเลปานกลาง 34 เมตร เมืองโบราณดงละครเป็นเมืองรูปไข่เกือบกลม มีคูน้ำและคันดินโดยรอบ มีเนื้อที่ประมาณ 3,000 ไร่ และมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 700-800 เมตร เดิมมีแนวกั้นเป็นคันดิน2ชั้น แต่ปัจจุบันเหลือเพียงชั้นนอกชั้นเดียว คันดินชั้นนอกมีความสูงกว่าคันดินชั้นใน แต่คันดินชั้นในมีความหนามากกว่า ลักษณะการสร้างเมืองนั้นติดกับแม่น้ำนครนายกสายเดิม ซึ่งติดต่อกับชายฝั่งทะเลได้ เหมาะแก่การค้าขายทางทะเล และยังสามารถทำการเกษตรได้โดยรอบ เป็นลักษณะเดียวกับเมืองโบราณดงละครสมัยทวารวดีในบริเวณใกล้กันของประเทศไทย คาดว่ามีผู้อาศัยในช่วงพุทธศตวรรษที่ 12-18 และอยู่ในเครือข่ายการค้าขายทางทะเลในสมัยโบราณ เมืองโบราณดงละครได้รับประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของชาติ ตามประกาศในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ 52 ตอนที่ 75 เมื่อวันที่ 8 มีนาคม พ.ศ. 2478 ที่มาของเมืองชื่อเมืองโบราณดงละครนะครับ แต่เดิมชาวบ้านเรียกเมืองนี้ว่าเมืองลับแล ส่วนชื่อเมืองว่าดงละครนั้นไม่ทราบที่มาแน่ชัด บางแห่งกล่าวว่าเวลากลางคืนได้ยินเสียงดนตรีวงมโหรีแว่วมาจากในเมืองกลางป่า คล้ายๆกับมีการเล่นละครในวัง จึงเรียกว่าดงละคร หมายถึงมาเล่นละครในดง ส่วนอีกแห่งก็กล่าวว่าเดิมเมืองนี้น่าจะมีเรียกว่าดงนคร หมายถึงนครที่อยู่ในดง แต่นานเข้าจึงเรียกเพี้ยนกลายเป็นดงละคร แต่อย่างไรก็ตาม ไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนเกี่ยวกับที่มาของชื่อเมืองดงละครนี้ ความสำคัญของเมืองดงละคร เมืองดงละครเคยเป็นเมืองท่าที่สำคัญในสมัยโบราณช่วงพุทธศตวรรษที่ 13-18 โดยเป็นเมืองทางผ่านในการติดต่อค้าขายระหว่างจีน อินเดีย และเปอร์เซีย ซึ่งมีการซื้อขายสินค้าแลกเปลี่ยนวัตถุดิบกัน โดยในส่วนของตัวเมืองดงละครเองได้รับอิทธิพลจากเขมร โดยขุดพบโบราณวัตถุพวกกำไลและพระพุทธรูปสำริดศิลปะแบบบายน เครื่องปั้นดินเผาและลูกปัดต่างๆ โบราณสถานกับวัตถุโบราณของเมืองโบราณดงละคร โบราณสถานหมายเลข 1 อยู่ในเขตชั้นนอกของตัวเมืองละคร ห่างประตูชั้นในทางทิศเหนือ 250 เมตร ลักษณะเป็นกำแพงรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง 12 เมตร มีทางเข้าอยู่ทางทิศใต้ ภายในมีแท่นตั้งสำหรับวางรูปเคารพอยู่ 2 แท่น โดยในการขุดตั้งแต่เมื่อปี 2531 ถึง 2532 และในการบูรณะเมื่อปี 2536 พบโบราณวัตถุที่สำคัญดังต่อไปนี้ 1. เศียรพระพุทธรูปกไลทอง 2. แผ่นทองคำขนาดเล็ก 3. เมล็ดข้าวสารดำ ชิ้นส่วนภาชนะคาดว่าเป็นหม้อแบบมีสัน ศิลปะทางทวารวดี คันฉ่องสำริด อายุราวพุทธศตวรรษที่ 18 สันนิษฐานว่าโบราณสถานแห่งนี้เป็นศาสนสถานสร้างขึ้นก่อนพุทธศตวรรษที่ 18 ใช้เป็นที่ประกอบศาสนกิจของชาวดงละคร สมัยโบราณ โบราณสถานหมายเลข 2 อยู่ในเขตชั้นนอกตัวเมืองดงละคร ห่างประตูเมืองชั้นในทางทิศเหนือ 250 เมตร ลักษณะเป็นแนวกรอบศิลาแลงกว้าง 3.7 เมตร ยาว 4 เมตร ตรงกลางขุดพบสถูปศิลาแลงรูปทรงกระบอกใหญ่ซ้อนกัน 2 ชั้น โดยในการขุดแต่งเมื่อปี 2532 พบโบราณวัตถุที่สำคัญดังนี้ 1. พระพุทธรูปและแม่พิมพ์ ทำด้วยดินเผาศิลปะทวารวดี 2. พวกเครื่องประดับ เช่น แหวน กำไล ตุ้มหู ทำด้วยสำริด แหวนทำด้วยหินสีต่างๆ 3. ลูกปัดแก้ว ลูกปัดหิน ประมาณ 2,000 เม็ด 4. หินแกะลาย คาดว่าเป็นตราประทับ รูปปู รูปช้าง สันนิษฐานว่าอาจเป็นสถูปใช้บรรจุกระดูกของบุคคลสำคัญในเมืองนี้ในสมัยโบราณ หรืออาจเป็นสถูปที่ใช้ในการวางศิลาฤกษ์ เพราะพบของมีค่าหลายอย่างฝังปนอยู่ ลักษณะเดียวกับการฝังลูกนิมิตในปัจจุบัน การล่มสลาย ภายหลังพุทธศตวรรษที่ 18 คาดว่ามีการเปลี่ยนเส้นทางการไหลของแม่น้ำนครนายก ซึ่งแต่เดิมไหลผ่านทางทิศตะวันตกของเมืองดงละคร กลายเป็นไหลอย่างปัจจุบันนี้ ทำให้เมืองนี้ที่เคยเจริญกลับไม่ได้รับความนิยมเพราะขาดน้ำ ทำให้เมืองดงละครกลายเป็นเมืองเล็กๆ ที่มีประชากรอยู่ไม่กี่คน เพราะคนส่วนใหญ่ย้ายไปตั้งถิ่นฐานใหม่ตามการไหลของแม่น้ำ เป็นเมืองนครนายกในปัจจุบันนี้ ในช่วงที่เสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง คาดว่าชาวบ้านได้ย้ายเมืองหนีไปอยู่บริเวณเขาใหญ่เพื่อหนีการรุกรานของพม่า ทำให้เหมือนเมืองร้างไปอีก ช่วงต้นรัตนโกสินทร์มีพวกลาวพวน ลาวเวียง ลาวมอญ มาตั้งถิ่นฐานบริเวณนี้ โดยยึดอาชีพทำนาเป็นหลัก ซึ่งมักมีช้างป่าลงมากินข้าวในนาเสมอๆ แต่ต่อมาชาวบ้านย้ายมาอยู่เข้า ช้างป่าเลยหนีไปอยู่ที่บริเวณเขาใหญ่แทนครับ ก็ขอจบการ เล่าเรื่องเกี่ยวกับประวัติเมืองโบราณดงละครได้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับฟังรับชมกันนะครับ ขอบคุณครับ